สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ ก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับ ก็จะมีการซักซ้อมทบทวนนะครับ ความปลอดภัยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมีการพาดสาย ระบบ 115 kV สี conductor นะครับ ก็เน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อันดับแรกคือต้องตรวจสอบ PPE นะครับ ส่วนบุคคลของตัวเองก่อนนะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบ PPE ตั้งป้ายตั้งกรวยปลอดภัยโอเค อันนี้ทบทวนวันนี้นะครับ ก็จะ เรื่องของการตั้งป้ายเตือนตั้งกรวยนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่มาตรฐานสี่กรณีด้วยกันนะครับ สี่กรณีก็คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่มี ทางสัญจรเพียงแค่2ช่องทางจราจรนะครับ ก็คือทางสวนเลนกัน2ช่องแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นให้ตั้งป้าย ก่อนจะเริ่มงาน ย้อนไปก่อนหน้าไม่น้อยกว่า150 เมตรนะครับ ไม่น้อยกว่า150 เมตรนะครับ หรือเท่ากับ150 เมตรนะครับ ส่วนกรวย หลังจากป้ายมานะครับ ประมาณ5-10 เมตร จะเป็นกรวยที่หนึ่งแล้วก็ เฉียงพยายามเฉียงเหลื่อมกันเนี่ยประมาณสัก50 เซนนะครับ จนถึงอ้อมไปถึงจนสุด ด้านหน้าของที่เราทำงานนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งป้ายเตือนฝั่งที่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางจราจรนะครับ กรณีที่สองอย่างนี้เลยก็คือ มีช่องทางจราจรก็คือ2เลนก็คือไปด้านเดียวกันนะครับสองช่องทาง เราก็จะตั้งป้าย ในมันจะมีกรณีในเมืองกับนอกเมืองนะครับ อย่างนี้เขาเรียกกรณี นอกเมืองนะครับ ก็คือไม่ใช่ ชุมชนนะครับ แต่รถจะวิ่งข้างๆไปเพราะฉะนั้นเราต้อง ตั้งป้าย ตั้งกรวยให้ไกลนะครับ ก็คือไม่น้อยกว่า150 เมตรเหมือนกัน แต่ กรวยจะห่างกันประมาณ ไม่เกิน30 เมตรนะครับ ไม่เกิน30 เมตร เหลื่อมกันก็คือ เหลื่อม กรวยที่หนึ่งที่สองเหลื่อมออกมาโค้งออกมาอย่างเงี้ยครับให้มองไปด้านข้างเนี่ย ให้เหลื่อมกันไม่เกิน50 เซนประมาณนี้ นะครับ ที่เราจะทบทวนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครสงสัยอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าทุกคนรับทราบนะครับ เตือนก่อนทำงานนะครับ จะต้องอยู่ห่างจาก รถจุดที่เราทำงานประมาณ 150 เมตรนะไม่เกิน 150 เมตรนะครับ ตอนนี้ นะขยับมาขยับมานะครับ มามองตามครับมามองตามตอนนี้จะเป็นกรวยนะครับกรวยเนี่ยจะได้ห่างไม่เกิน 10 เมตรนะครับ ประมาณ5-7 เมตรนะครับ เยื้องกันก็คือมองมุมเนี้ยนะครับห่างกันประมาณสัก50 เซนนะครับ จนไปถึง จุดสุดสิ้นสุดที่เราทำงานนะครับ นี่ก็คือกรณี สองช่องจราจรในการตั้งป้ายเตือนนะครับ สำหรับ การทบทวนฝึกทบทวนนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ เข้าใจทุกคนนะ
เข้าใจครับ
โอเคเข้าใจนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็ขอจบการทบทวนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ